ขออนุญาตชี้แจงอย่างนี้ค่ะ เนื่องจากว่าบางทีเราก็มานั่งกังวลในเรื่องของใบประกอบโรคศิลป์เนาะ หรือหลายๆอย่างที่มันเป็นข้อทางกฎหมายอะนะคะ เราก็เกรงว่าจะมีผลกระทบกับใบประกอบวิชาชีพ อะไรก็แล้วแต่ ทั้งนี้ขออนุญาตนะคะ ทักมาในเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ใน LINE ส่วนตัว ขอบพระคุณที่มีความสนใจแล้วก็ติดตามค่ะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะก้าวข้ามข้อจำกัดในเรื่องของกฎหมายวิชาชีพได้ เราจะไม่อวดอ้างสรรพคุณนะคะ คืออย่างน้อยเนี่ย ฮ้งรักแม่ฮ้ง ฮ้งรักคนไข้ฮ้งทุกคน ฮ้งไม่อยากให้คนที่เรารักสูญเสียจากไปก่อนวัยอันควร เพราะฉะนั้นฮ้งจะดูแลดุจญาติมิตรเลย <laughs> จริงๆนะคะ คือสัมผัสได้ถึงความจริงใจนะ ฮ้งปรารถนาให้ทุกคนที่ฮ้งรู้จัก แล้วก็คนที่ไม่รู้จัก ถ้าได้ดูคลิปวิดีโอนี้ ขอให้เข้าใจในเจตนาที่ดีค่ะ เราไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้น แล้วก็ปรารถนาให้คำแนะนำดีๆนะคะ แล้วก็การติดตามอาการ สามารถฟื้นฟูคนไข้ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นสุขภาพหรือเรื่องของรายได้อะไรต่างๆ ทุกคนมีความเป็นอยู่ที่ดี แล้วก็จะมีวิถีชีวิตมีความสุขเหมือนที่ฮ้งได้รับโอกาสเหล่านี้มานะคะ ทั้งเงินเวลาสุขภาพ ขอบคุณมากค่ะ